Veteran ABRAMS รุ่นใหญ่ไซส์เฮฟวีเวทกับราคา 104,000 บาท ก่อนหน้านี้ตัว Abrams ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของตัว demo ที่เขาปล่อยออกมา มีปัญหาเรื่องเบรกแรงๆ แล้วมอเตอร์ cut off ไปเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับเพื่อนๆ ทาง Chew Inno Tech เขาบอกมาเลยครับว่าล็อตที่เอามาวางขายในประเทศไทยเนี่ยไม่มีปัญหานั้นเลยนะครับ สบายใจได้เลย ก่อนจะไปดูสเปคกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Street Meet ทะยานไปสู่ 100,000 sub กันครับ ไป
Veteran ABRAMS มาพร้อมกับล้อขนาด 22 นิ้ว กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 3,500 วัตต์ 100 โวลต์ ความเร็วสูงสุดขณะยกล้อลอยทำได้ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความจุแบตเตอรี่ 2,700 วัตต์อาว 100 โวลต์ มีน้ำหนักรวม 45 กิโลกรัม รับน้ำหนักผู้ขับขี่ได้ถึง 120 กิโลกรัม สามารถไต่ระดับทางชันได้ 30 องศา และได้รับมาตรฐานกันน้ำและฝุ่นที่ IP65
ชื่อ Abrams เนี่ยที่มาเขามาจากรถถังของประเทศอเมริกาครับ เพื่อให้สมกับความถึกทน Veteran เอามาตั้งชื่อล้อเดียวซะเลย ด้วยความที่เขาออกแบบมาจากรถถังเขาเลยมีลวดลายแบบ military ครับ ออกแนวทหารตัว body เขาเนี่ยก็จะมีลายเป็นบั้งเป็นขีด วัสดุของเขาก็จะเป็นพลาสติกนะ ผิวด้านครับ เคาะไปเป็นเสียงเดียวกันหมดครับ วัสดุเดียวกันพลาสติกทั้ง body เลย แต่ที่เด่นๆตรงนี้เลยคือเขาเขียนว่าออฟโรดเหมือนกับปักธงไว้เลยว่ารุ่นนี้ทำมาเพื่อออฟโรดโดยเฉพาะ ตัว pad เขาแถมมาให้เลยนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีตัวร่องไว้ให้ติดกับตัว body เลยครับ แต่อาจจะลำบากหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะเอาไปยึดติดตรงอื่นเนี่ย มันอาจจะไม่ตรงกับร่องเขา จะต้อง modify ทำยังไงก็ได้ให้พื้นมันเรียบแล้วก็ติดได้เลย อันนี้ตามใจชอบเลยครับ จะติดตรงไหนเอาเลย เอาที่ถนัดเลย ความกว้างอยู่ที่ 21.5 เซน เป็นความกว้างที่กว้างที่สุดแล้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าเขากว้างแต่ไม่ได้เทอะทะนะครับ เวลาผมขี่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าขามันถ่างมากนะ ระยะความสูงของเขาเนี่ยจุดพิงขาเนี่ยตัวเข่าเป็นตัวรับน้ำหนักเลยครับ ถ้าเกิดไม่ได้ใส่ตัวสนับเข่าหรือว่าไม่ได้ติดตัวแพดนุ่มๆไว้รองเนี่ยมันจะปวดขาเลยครับ เพราะจุดพิงขาจะอยู่แถวๆตรงมุมนี้เลย ติดแพดอย่างนี้ครับ ราคาไม่แพง แปะได้เลยครับ มีหลายสีด้วยนะ Shopee Lazada มีหมด นั่งสบายเลยนะครับ ด้วยความสูงของเขาเนี่ย ไม่ได้สูงจนแบบว่าชิดตูดขนาดนั้นครับ มันสูงแบบพอให้เราหย่อนตูดไปแล้วแบบสบาย หย่อนตูดลงไปปั๊บ โอเค นั่งได้ แล้วก็ไปต่อเลยเนี่ย ส่วนเรื่องตอนขึ้นลงเครื่องเนี่ยด้วยน้ำหนัก 45 กิโลกรัมของเขาเนี่ยเหมือนผมกำลังขี่มอไซค์คันใหญ่กว่าตัวผมมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาขึ้นลงเครื่องผมอาจจะต้องตั้งใจมากกว่าปกติ เอาแล้วครับเลี้ยวแล้วครับ หัวโค้งปุ๊บปั๊บ มันนิ่งจริงๆครับ เวลาขี่อะไรที่มันมีความเร็วออกตัวหน่อยนึงไปแล้วเนี่ยสบายผมว่าปรับตัวได้ไม่นานครับอย่างผมเนี่ยเริ่มคุ้นแล้วไปต่อได้เลยเนี่ยไปละ ดูตัวล้อของเขากันบ้างครับลักษณะวงล้อจะเป็นเหมือนวงกลมหลายๆวงมาต่อกันนะครับดูแล้วมีความสวยงามมากๆเลยครับและผมได้เอาไปทดสอบแล้วแข็งแรงใช้ได้เลยตัวริมของเขาเนี่ยมีการเสริมความแข็งแรงขึ้นมาผมเลยเอาไปลองกระแทกเนินแบบ double 2อันแบบตึมตึมหรือแม้กระทั่งการเอาไปกระแทกฟุตบาทเพื่อขึ้นฟุตบาทลงฟุตบาทแบบสูงๆผมก็ทำมาแล้วครับไม่มีอาการดุ้งหรือไม่มีรอยบาดแผลใดๆเกิดขึ้นกับล้อเลยแข็งแรงจริงๆครับอันนี้ confirm โคตรเด้งเลยครับนานๆโอ้โห แต่ก็อยากจะแนะนำนะครับเพื่อนๆที่จะเอาไปกระแทกเนินจะเอาไปโดดแรงๆเนี่ยอาจจะต้องเติมลมยางให้พอดีพอดีหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดแข็งไปก็อาจจะทำให้ล้อดุ้งได้อ่อนเกินก็อาจจะไปกระแทกล้อดุ้งได้เหมือนกันครับ ตัวยางของเขาเนี่ยจะใช้เป็นยาง tubeless นะครับจะมีความเด้งเยอะหน่อยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆปรับตัวได้และเลือกเอาไปใช้ในที่ที่มันไม่มีการกระเด้งมากเนี่ยมันขี่สนุกเลยครับยาง tubeless เนี่ยมันค่อนข้างมีความนิ่งความนุ่มในการเลี้ยวรู้สึกเลยว่ามันมั่นคงครับตัวยางนี้ส่วนตัวดอกยางเนี่ยจะมีลักษณะเหมือนยางกึ่งวิบากครับสามารถขี่ทั้งทางเรียบได้และทางวิบากได้น่าจะเหมาะกับการขี่ดินตะกุยตะกุยหรือเรียกว่าเป็นยาง all terrain ก็ได้ครับขี่ได้ทุกสภาพพื้นผิวยกเว้นโคลนนะ ตัวมอเตอร์ของเขาเนี่ยจะมีกำลังอยู่ที่ 3,500 วัตต์ เป็นมอเตอร์ torque ด้วยนะครับ แรงออกตัวแรงไต่ทางชันของเขาเนี่ยถือว่าทำได้ดีเลยครับ แต่อาจจะติดเรื่องของน้ำหนักหน่อยนึง เพราะว่าน้ำหนักตัวผมกับน้ำหนักตัวเขาเนี่ยเวลาออกตัวเร่งแล้วมันอืดนิดนึงครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่น้ำหนักตัว balance กับตัวเครื่องเนี่ยผมมองว่าน่าจะขี่สนุกออกตัวเร่งสบายเลยครับ อย่างผมเนี่ยถ้าเกิดปรับแป้นแข็งเนี่ยจะรู้สึกหนืดหนืดขา มันแบบต้องออกแรงเยอะมากในการที่จะกดขาเร่ง ผมใช้วิธีปรับแป้นกลางทำให้ผมสามารถขี่ smooth สบายเลยครับ เวลาเร่งออกตัวก็ไม่ต้องออกแรงเยอะมาก ส่วนเรื่องการไต่ทางชันเนี่ยแรง torque ของเขาทำได้ดีเลยนะครับ ผมแค่ขยับขาล้ำหน้าแป้นไปนิดนึง ก็กดเร่งขึ้นทางชันได้สบายๆเลยครับ ตัวแป้นของเขาเนี่ยจะเป็นแบบหนามนะครับ ซึ่งหนามของเขาเนี่ยใช้ได้ดีเลยนะครับ ผมก็ยังมองว่าแป้นแบบนี้เวลาเปียกเนี่ยไม่ค่อยยึดเกาะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดแห้งๆเนี่ยใช้งานได้ดีเลย แล้วก็วิธีการพับแป้นของเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นอะไรที่ใหม่มากๆ ยังไม่มีล้อเดียวคันไหนทำแบบนี้เลยนะครับ ด้านในเนี่ยถ้าสังเกตดีๆเนี่ยจะเห็นว่าเป็นฝาครอบอยู่ครับ ก็จะมีตัวล็อกของเขาแต่ว่าวัสดุจะทำจากพลาสติกนะ แล้วก็มีสปริงอยู่ด้านใน อันนี้ต้องดูกันยาวๆเลยครับว่ามันจะทนได้นานแค่ไหนกับการล็อกแป้นแบบนี้นะครับ ก็อยู่ที่การรักษาของแต่ละคนแล้วแหละ ความสูงจากพื้นจนถึงแป้นเนี่ยจะอยู่ที่ 18 เซนติเมตรนะครับ เป็นความสูงที่โอเคเลยนะ แต่ผมก็ยังห่วงอยู่เรื่องหนึ่งครับ ความกว้างแป้นของเขาครับ ความกว้างอยู่ที่ 26.5 เซนติเมตร ผมรู้สึกว่าอาจจะกว้างไปนิดนึง ถ้าเกิดเอาไปขี่ออฟโรดหรือว่ามีหินปูดออกมาเนี่ยจะเสียวนิดนึงเวลาเราหักหลบอย่างเงี้ยมันจะไปเกี่ยวแป้นได้ครับ แต่ในส่วนของความยาวของเขาเนี่ยผมรู้สึกโอเคนะ พอดีกับเท้าผม ผมรู้สึกว่าขยับไปข้างหน้าข้างหลังได้สบายเลยครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยจะเป็นแบบแมนนวลเลยนะครับ การปรับองศาอะไรสามารถไขปรับแล้วก็ล็อกปรับองศาด้วยมือเราได้เลย ความสว่างของเขาในสเปคเนี่ยบอกไว้ว่า 2,800 ลูเมนครับ แต่ลักษณะไฟของเขาเนี่ยจะมีลักษณะที่ทั้งกว้างแล้วก็พุ่งรวมกันเลยครับ มาดูที่ด้านหลังของเขากันนะครับ อย่างแรกเลยคือไฟท้ายครับ ไฟท้ายจะมีหน้าที่เป็นไฟขณะขับขี่ขณะจอด และขณะที่เลี้ยวก็จะเป็นไฟเลี้ยวครับ แล้วก็อีกหน้าที่หนึ่งของเขาก็คือไฟเบรกครับด้านล่างของเขาก็จะเป็นที่ชาร์จนะครับ มี 2 รูชาร์จครับ พร้อมกับจุกปิดกันน้ำกันฝุ่นแน่นหนาสวยงามครับ สไตล์ก็ยังเป็น military เหมือนเดิมนี่เป็นบั้ง ต่อมาครับตัวบังโคลนของเขานี่คือกรอบบังโคลนทั้งหมดเลยนะครับ บังโคลนจะยื่นยาวมาถึงตัว roll bar ด้านล่างเลยครับ ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะเอาไปลุยโคลนเลยนะครับ น่าจะอุดดินแน่นอน และน่าจะล้วงยากแน่ๆครับ ตัว roll bar เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 จุดนะครับ ด้านหน้า ด้านหลัง แล้วก็ด้านท้ายครับ นี่ด้านท้ายเนี่ยผมจะยึดตัวรองไว้นะครับ เอาไว้ช่วยวางครับ เวลาวางก็จะได้วาง smooth smooth แล้วก็ปล่อยได้เลยครับ ทีนี้มาดูเรื่องของการยกตัว roll bar ของเขาว่าประโยชน์เนี่ยมันดียังไงนะครับ roll bar หน้าและหลังเนี่ยจะช่วยในการออกแรงยกครับ ถ้าเกิดยกไม่สูงมากเนี่ยยกด้วยหน้าและหลังอย่างนี้ครับอึ๊บ ด้านหลังของเขาเนี่ยทำให้เราสามารถยกสูงได้ พอมีที่จับให้เรายกได้2มือเนี่ยมันสบายครับ มันไม่ได้ยากมากแต่ถ้าเอาไปลุยในป่าเนี่ยก็มีท้อเหมือนกันนะ เบรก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 โอ้ยระยะเบรกอยู่ที่ประมาณ 10 เมตรนะ และเดี๋ยวอีกทีนึงผมจะลองดึง roll bar ด้านหน้านะครับ เอาให้ชะงัก โอ้โห ระยะน้อยลงเยอะเลยครับ ตัวบาร่าของเขาเนี่ยดีไซน์ก็ตามสไตล์ของ Veteran เลยครับ อันนี้คือ step สุดท้ายแล้วจะล็อกแล้ว นี่คือระยะสูงสุดของบาร่าเขาแล้วครับ ก็ค่อนข้างสะดวกนะ เวลาเราจะคุมอะไรจะเลี้ยวอะไร แต่ต้องบอกว่าน้ำหนัก 45 กิโลของเขาเนี่ยเป็นปัญหากับการคุมเลี้ยวในตอนลากเหมือนกันนะ ความจุแบตของเขาเนี่ยอยู่ที่ 2,700 วัตต์อาว ระยะทางในการใช้ต่อ 1 ชาร์จเนี่ยในสเปคระบุไว้ว่า 150 กิโลเมตรถึง 200 กิโลเมตร แต่ผมได้เอาไปทดลองจริงแล้วครับ ผลเป็นอย่างนี้เลย
ผมได้เริ่มต้นทำการทดสอบตอนที่แบตเตอรี่ของตัว Abrams เนี่ย 100% เต็มครับ ระยะทางรวมที่ผมทำได้ในไมล์ตัวล้อนะครับ อยู่ที่ 110 กิโลเมตร แต่ระยะทางรวม GPS อยู่ที่ 106.07 กิโลเมตร top speed ที่ผมทำได้สูงสุดเนี่ยจะอยู่ที่ 58.9 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ก็น่าจะเห็นผลทดสอบชัดเจนอยู่แล้วนะว่าได้ 100 กิโลเมตรบวกแน่นอนต่อ 1 ชาร์จ และตัวปุ่มบนหน้าจอเขาเนี่ยจะมีอยู่แค่ 4 ปุ่มเท่านั้นครับ จะไม่มีไฟตรงปุ่มนะครับ ปุ่มเนี่ยจะดำไปเลยครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆใช้แล้วเนี่ยต้องคล่องนิดนึงนะครับ ไม่งั้นกลางคืนเนี่ยต้องมานั่งเปิดไฟฉายนะ ส่วนตัวแบตเตอรี่บนหน้าจอ LCD เนี่ยจะบอกเป็นขีดนะครับ ขีดเขาค่อนข้างเยอะละเอียดมากๆ เป็น 10 ขีด แต่สิ่งที่อยากจะให้เพื่อนๆระวังเนี่ยคือเวลาชาร์จครับ หน้าจอเขาจะติดด้วยครับ แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นว่าแบตเตอรี่มันเต็มแล้วเนี่ย เต็มขีดเต็ม max แล้วเนี่ย เช็คดูให้ชัวร์ครับว่ามันขึ้น 100.8V เต็มหรือเปล่า เพราะบางทีเนี่ยผมเห็นตรงเนี้ยมันเต็มแล้ว แต่มันยังไม่เต็ม max จริงๆครับ มันยังได้อีก ส่วนด้านล่างของแบตเตอรี่ด้านซ้ายล่างเนี่ยเขาจะบอกอยู่ครับว่าเราใช้แป้นอ่อน แป้นกลางหรือแป้นแข็งอยู่ ปกติเนี่ยผมจะขี่ strong นะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ผมลองแล้วขี่ medium สนุกกว่า และนอกจากนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆกด next เนี่ยเพื่อนๆจะสามารถตั้งค่าอย่างอื่นได้อีกเยอะเลยครับ ปรับตั้งค่าได้เยอะมาก ไม่มีแอปพลิเคชันนะครับ แนะนำให้ใช้ของแอปพลิเคชันนอกครับ อย่างผมเนี่ยใช้ EUC World น่าจะเหมาะกับคนที่มีล้ออยู่แล้วเล่นเป็นอยู่แล้วชำนาญอยู่แล้วด้วย อยากจะขยับไซส์มาเป็นรุ่นใหญ่ อยากจะมีล้อที่เอาไว้ใช้ออกทริป ส่วนใครที่มองว่าจะเอาไปออฟโรดจ๋าเลยเนี่ย ผมยังไม่แนะนำนะครับ อาจจะเป็นการเอาไปวิ่งทางฝุ่นเฉยๆ ถ้าเกิดเปียกมากๆนี่ ผมว่าลำบากครับ วิ่งได้แต่อาจจะทำความสะอาดลำบากกว่าจะ maintenance อะไรกลับมาสภาพเหมือนใหม่เนี่ยอาจจะนานหน่อยครับ และใครที่อยากจะทดลองขี่ตัว Veteran Abrams ตัวนี้นะครับ ไปลองได้เลยครับที่ร้าน Chew Inno Tech อยากจะซื้ออยากจะจองเนี่ยติดต่อพี่แก๊ปได้เลยครับ จะได้รีบจอง จะได้รีบขี่กัน รีบเท่ก่อนใคร และสุดท้ายนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Street Meet และคลิปต่อไปจะรีวิวล้อเดียวไฟฟ้าตัวไหนอีก รอติดตามกันเลยครับ ปีนี้จัดหนักแน่นอน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เหินฟ้า